สบายดีพี่น้องสบายดีลุงป้าเมิดสุขุสุคน มื้อนี้อาหารจานเด็ดพี่น้อง มื้อนี้ซอยจุตับ กับซอยจุซี้นพี่น้อง ซี้นงัวเผา กับ ซอยจ้ำพี่น้องมาเด้อพี่น้องมากินนำกันพี่น้อง กับแจ่วเพี้ยขมๆ กินกับ หมักแตงผักกาดผักสลัดพี่น้อง ผักหอมเสริมมาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันพี่น้องเมิดสุขุสุคน สบายดีพี่
สบาย
สบายดีจ้า
น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อมากินนำกันพี่น้อง
ฝากท้องแล้วเพิ่นเพิ่นโทรหาว่าเฮ็ดซอยจุซั่นป้าของ
ซอยจุพี่น้องวันนี้ก็เลย
สิ
ชวนพ่อวันมากินน้ำ ซอยจุตับกับ ชิ้นงัวเผาพี่น้อง
แต่ว่ากินแล้ว
บ่จบคลิปบ่
อ๋อ ว่ากินบ่จบคลิปแต่ว่าประวัติตั้งส่งขึ้นก่อนความดันขึ้นก่อน
บ่จบคลิปอยู่ห้องหมอนะ
เอาลองบ่ได้กินโดนพี่น้องเลย
อืม
มาพี่น้องมากินนำกันพี่น้อง
มาจ้า
ลองลองตัวนี้กันเลยเลยพี่น้อง
เดี๋ยวเปิดสูตร
คิดอยากไปหน่อยเมื่อคืนนี้ ลิ้นไปลิ้นมาลิ้นโทรศัพท์ไปมาเห็นซอยจุอื้อน้ำลายแตกน้ำ
เดี๋ยวผมหมด อืม
เอาลูก
เห็นปะ
อืม เอาเอา
ครับ
เอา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  น้องนนท์กาพอดีตื่นเลยพี่น้องจ้า
ครับครับครับ จองก่อน
เออจำ
เดี๋ยวจานห้องนะ
อืม
อืม เออ
น้องลูกนี่อืมไปสองของพอ ถ้วยหน่อยก็ได้ไหม อืมเจ้ามึง
อ่าจุดแล้ว
เอามา
เป็นไปตลาดแต่เช้า ซื้อยังมาให้สามพอดูครับ
เอาชิ้นแห้งไปเห็นชิ้นแห้ง
เออ
ฉันให้น้ำมักแตง
น่าจะมักแตง เพราะว่ามันบอกเห็นพี่เวียดแต่ละมือเนาะตอนแรกเลิกลูกคนเลิกมาแล้วถาม
เลิกมากที่เขาเมื่อเขากิน
ถามหาของกินก็รู้คงคิดเห็นกันแล้วซื้อเลยมันง่าย
เมื่อวานวันมือซื้อเมื่อวานไปเจอ หมูจะมาจะมานั่งกินข้าวนำเลย
หมด
โอ้ ตายแล้ว มันไม่ได้ลูกตอนแรกลูกมากินข้าวแล้ว
อืม ปอดลูก
นอกจากกินแล้วเรื่องเรื่องกินข้าวเนาะ
อืมแม่นะเลิกมาแล้วยากนะ
อืม
ก็เลยเข้าใจความรู้สึกกันแน่
อืม
อืม
มันก็จะต้องไปจอบผมไปหน่อย มันยัง
เอ้า
บ่แล้วแล้วเถอะพี่น้อง มันยังสิไปให้เพิ่นสาดินนะครับ ให้ให้ห้องครัวนะพี่น้อง
อืมเห็ดของคอยบ่
อ๋อห้องครัวตั้งแต่
มุมเอามา
เออ
เงินหาแล้วจบเลยเนาะ
อืม
มีแต่ เล็กน้อย
ไม่น้อยๆนะ มันซื้อกับเดือน
ใช่ลูกใช่
ตอนนั้นแง่ตอนบ่าย ต้องโซ่ไม่หน่อยผมจะเอาเครื่องลงไปเอาเสื้อน้ำมันป่วยแล้ว
อืม
มือ มือไม่เต็มหมอบ แล้วก็ให้เราขึ้น ให้เราเขาอยู่
มื้อนี้คนเครื่องคนของลงไปบ่
นั่นเนาะ มีคนเล่าคนเกิดของไป
แจมไว้เนาะ
จะเอาไปจัด เจ้าของขั้ว ว่า
ลุงป้านั่งกันนอนดื้อนะจ้า
ขับเบิร์ดเดี๋ยวเราของขั้ว แล้วก็ไปดูตามผมใหม่ต้องจองหนึ่งคอตามผมหมอของใหม่ไป คือว่าผมหนึ่งผลผมใหม่
ตอนเด็กนะครับเขา
อืม
อืม เอาเหรอ
อืมหักแล้วหน่อยเออ ลองปรับเลย
เอา
ขาดได้บ่ครับ
เบิ่งมาเอา
สนใจบ่
อืมอืม
สนใจแล้วมั้ง
มากแล้ว
เดี๋ยว
บอกมา
ช่วยเสีย
สุดยอดแล้ว
บอกมาขนาดนี้
วันเกิดแล้วนั่น การเราจะสุดเนาะ
ใจเรามาเกิดมันที่เรา
อืม
เป็นได้กันนะมา
เรามาลินเลยเนาะ
ตัดเป็นชุดใหญ่แล้วนะ
อืม สุดเลย
เป็กไปนำนะ
แล้วก็ช้างซ้ำหน่อมาขาย รวมกันกินกันเอาสักหรอก
สีมาจอดมานะเสามาจอดไว้แล้วมั้ง
อืม
อย่าไม่ทาย มาเด้อพี่น้องเด้อ
กระหน่ำมันก็จะไปหนอกแล้วทำไม เห็นเพิ่นเทหนาบาทมันก็เห็นปักสภาพ
เห็นรับปั๊บอยู่นะ ปั๊บปั๊บนี่ไหม
มันเปื่อนเนี่ย
ไก่ยอดยำ
เอาหลุดใช่ นั่นเถอะ อืม
ขัดไปเลย
อะไรนะ
เป็นไง
ขัดเลย
ขัดเอาเลย อย่างนี้
นี่ดิบอันนี้ซุปพี่น้อง
ชุดแน่นิดแน่สองกัน
เอาลูกเอาเอา เอามาเอา อืม มันกับบ่ดีตื่นเลยลูกอืมมามา นี่
แล้วคนได้กินเป็นแสบเนี่ย มันแสบแล้วแสบแล้วเรากินเลยโอ้เรามากินหนึ่งหนึ่งดิบๆเลย
อืม
เอามากินได้เยอะแต่ว่า
กินโดน
โดนเดือ
กับว่าร้ายนะกินแบบ
จำไม่จำไม่
ป้าเรากินดิบอ่ะ
อ่า ของหมักเราจะสด
ดูตำ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวอืมเอาเด้อ นี่อ่ะ อืม อืม อืม
อืม
ใช่
คือมันใจมา
ห่อผักไว้เลย
อืม
ให้สมกับความอยากนะ
อืม ช่วยบางๆซื่อๆตอนนั้นน้ำมากินครับเคี่ยวไปเคี่ยวมาแจ่วว่าจะเลือดจะเหนือในปากมันเลยโอ้ยนั่นแหละ
แมนอยู่
หมดพร้อมกันเลย
อืม
อืมอันนั้นยินใจ
แล้วก็
บูใจ
อืมสบายดีนะ
ไปลุงป่าลูกไปลุงป้า นนกับพอดีตื่นเลย เพิ่นย่านบ่ทันมานั่งกินข้าวนำพ่อแม่ตื่นเลย
ว่าโอ้เขากินได้บ่
นั่งถ่าจะอยู่
อาบน้ำ
กินสองคนกับเบิกแสบเลยอืมอืมอืม
ลองสอง
หลายๆคน
มันมีสองห้องละแต่อืม
อืมบ่
อืม
เข้าแล้วบ่
อืม
อืม
อานนท์ไหนเนี่ยนนท์
อืมอืมอืม
แซ่บคักไปน้องมือพังเลย
ไปไปตลาดเจ้า
เข้าไปตลาด
มันบ่ที่เราไป
ใจบ่ถูกใจเด้ตัวนี้
อืม
ไปเลือกเอาตับ
อืม นั่งกินหมักแตงลูกกินหมักแตงกินไหมลูกอืมอืมอืม
ซื้อซีนซื้อหยังคือกันมันกรอบเป็นกลางแล้วมีแต่ปลาให้เขาเท่านี้ตามนี่ปลาซ้ำนี่ข้างในปลาซ้ำนี่
อืม
ติดเบิ่งเท่าไหร่เนาะเขามักตัวใดเขาปาดตัวนั้นให้เขาปาดให้เขาจะเอาในโลนึงมันก็ปาดเขาก็ปาดตามใจเขาเลยแหละ
แม่นนะแม่นแล้วเขาก็ไปเลือกเอาจากมักตัวใดก็เอาตัวนั้น
อืม มันปาดตัวนี้ให้เขาได้แล้วเขากินละ
เขาเลือกได้ชิ้นงามนะ
อืมเอาเอาเอาสิ่งในโลนึงมันว่าเขาปาดให้เนาะมันเนาะ
โลแปดสิบเลย
อืมปาดที่บ่
แพงอ่ะอืม
ไปซื้อใช่ไหมเนาะ
อืม
ไม่ใช่กันราคาเดียวกันมั้ง
อืมนน
มันแปลงกินอ่ะ
ซอยจุ
อืมงอมงอมงอม อย่าอย่า
นะครับ
แซ่บโดนกินเถื่อ
เนาะสิได้บอกลาพี่น้องได้บัดนี้
อ๋อ
อ่ะลูกอ่ะ
พี่น้องเด้อคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องขอบคุณทุกไลค์ทุกคอมเมนต์ทุกใจพี่น้องขอฝากช่องน้องอานนท์รัชชานนท์ด้วยพี่น้องเด้อขอฝากช่องน้องนัท ที เค เอส น้องดิว ที เค เอส พ่อหวัน ที เค เอส น้องนัทพ่อหวันแม่น้อย
เนาะขอบใจหลาย
ลุงนภาผู้สื่อเลี้ยงกาหน้าตาอ้นลุงนภาน้องลุงคนน่ารักพี่น้องรายการพอ
พร้อมทีมงานนะ
พร้อมทีมงานทุกๆคนพี่น้องอ่ะสวัสดี
ลาไปก่อนจ้าสบายดี
ใจหลาย บาย
บ๊ายบายลูกบ๊ายบาย.
บาย